สวัสดีครับท่านที่ ติดตามอยู่และท่านที่ผ่านทางมานะครับ ก็วันนี้เราก็มา ตัดน้อยหน่ากันอีกแล้วนะครับ ก็ อ่าปีนี้ก็เป็นปีที่สี่แล้วนะครับ แต่ว่าน้อยหน่า เป็น น้อยหน่าปีที่ห้านะครับ แต่ว่าผมเริ่มทำคลิปได้สี่ปีแล้วนะครับ เรามาดูนะครับ อันนี้น้อยหน่าปีห้านะครับ ตัดยังไงนะครับ ก็ตัดเหมือนปีที่แล้วนะครับ <laughs> เพียงแต่ว่า ก็ ให้ยาวกว่าปีที่แล้วก็ประมาณคืบคืบฝ่าๆนะครับ อ่าบางคนก็ใช้ ตะไคร่วัดนะครับ ก็วันนี้คนงานเราก็มี ด้วยกันห้าคนนะครับ นี่ครับ โอ้โหกิ่งใหญ่ๆซัด ไม่กลัวเจ็บมือเลย <laughs> นี่ครับแป๊บเดียวนะครับ อันนี้เขาเรียก อ่า ชำนาญการนะครับ เรียกว่าพนักงานชำนาญการนะ นะแป๊บเดียวจะหมดต้นอีกแล้วนะครับ ก็เราก็จะไม่ค่อยอธิบายอะไรมากนะครับ ก็เดี๋ยวจะเบื่อกันนะ เพราะว่า มาทำมาหลายปีแล้วก็อยากดูอธิบายก็ไป ติดตามดูคลิปเก่าๆนะครับ ผมจะอธิบายไว้เยอะแล้วนะครับ คลิปนี้ไม่อธิบายละ นึกไม่ออกแล้วจะอธิบายอะไรดีนะครับ มีแต่คำพูดเก่าๆแล้วจะเบื่อกัน แป๊บๆนะครับ เสร็จอีกแล้วนะครับ ในหน้าปีที่ห้าตัดยังไงนะก็ตัดอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ก็สวยงามนะครับนี่ครับ แดดเพิ่งจะเริ่มออกนะครับ ก็ นี่กี่โมงเนี่ย โอ้เพิ่งจะเจ็ดโมงครึ่งนะครับ แดดก็เพิ่งจะออกนะครับ ก็ ปกติเราก็จะเข้างานกันประมาณหกโมงนะครับ หรือถ้าบางชุมก็จะเข้ากันตีห้าครึ่งนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเข้าตีห้าครึ่งแล้วก็ เลิกบ่ายโมงนะครับ กินข้าวครึ่งชั่วโมงก็ทำกันวันละหกชั่วโมงนะครับ ก็หกชั่วโมง สามร้อยนะครับ ก็ ดีดไปชั่วโมงละห้าสิบนะครับ ถ้าเมื่อก่อนนี้จะทำเจ็ดชั่วโมงนะครับ แต่ตั้งแต่ค่าแรงขึ้นนี่ก็เหลือหกชั่วโมงกันนะครับ เมื่อก่อนตอนนี้ผม อายุสักสิบห้านะครับ ก็ น่าจะเลิกประมาณบ่ายสองครึ่งนะครับ เข้าตีห้าครึ่งเลิกบ่ายสองครึ่ง ตอนนั้นค่าแรงก็อยู่ประมาณ วันละสองร้อยยี่สิบนะครับ <laughs> ออกตัดในหน้าครั้งแรกจำราคาได้นะครับ สองร้อยยี่สิบนะครับ เมื่อ ประมาณสิบแปดปีที่แล้วนะครับ <laughs> เออ ก็ลองบวกกันไปนะครับ สิบแปดปีที่แล้ว สองร้อยยี่สิบนะครับ อ่า สิบแปดปีที่แล้วผมอายุสิบห้าก็ตอนนี้ก็ สามสิบกว่านะครับ ก็จากทำงานเจ็ดชั่วโมงก็ เหลือหกชั่วโมงนะครับ แล้วก็ค่าแรงขึ้นมาจาก สองร้อยยี่สิบเป็นสามร้อยนะครับ อ่ะเราไปดูคนอื่นมั่งนะครับ นี่ครับ นี่โหดจัดนะครับ โหดจัดประหลัดบอกตัดสองมือนะ <laughs> ไม่ใช่อะไรครับ เจ็บมือครับ ไอ้ที่ตัดสองมือนี่ก็เจ็บมือ นะ ก็เลยจับมันสองมือเลย เออ เพราะว่าเรา ตัดกันมาบ่อยนะครับ ตัดจน มือมือจะไปไม่ไหวแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะมีอีกชุมหนึ่งนะครับ มาตัด ก็อีกชุมหนึ่งก็ เพิ่งจะเสร็จของเจ้าอื่นมานะครับ ชุมนี้ก็มาตัดก่อนนะครับ มาตัดรอ เรามีหลายชุมนะครับ ทีมไหนว่างเราจ้างหมดนะครับ เราไม่เกี่ยงนะครับ ว่าเลือกทีมไม่เลือกทีมนะ ขอให้ว่างอย่างเดียวเราจ้างหมดนะ อ่ะดูกันยาวๆนะครับสัก แปดนาที ก็พอนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะทำคลิปแบบสั้นๆนะครับสองนาทีสามนาทีครับ คลิปนี้แบบดูกันยาวๆดูให้เบื่อกันไปเลยนะครับ อันนี้ปรมาจารย์น้อย <laughs> อ่า ก็แปลงนี้เป็น เป็นน้อยหน่าเช่านะครับ ก็ต้นต้นยังไม่ใหญ่นะครับเพิ่งเพิ่งมาเช่า แล้วก็ เดี๋ยวคลิปต่อไปน่าจะเป็นน้อยหน่าต้นใหญ่นะครับเพราะว่า แปลงนั้นเป็นของเจ้าของเองนะครับ ปลูกมานานแล้วอายุน่าจะประมาณ แปดเก้าปีนะครับ อันนี้มาดูแปลงน้อยหน่าห้าปีก่อน ตัดง่ายนะครับเดี๋ยวอีกแปลงหนึ่งต้องปีนต้นตัดนะ รับรองสนุกนะครับปีนต้นตัด โอ้ย ตะไคร้แทบหลุดมือนะครับ โอ้โหโหดน่าดู กำ บัฟเลยนะครับ ก็แล้วแต่คนนะครับบางคนก็จะใช้แบบงับเอาแต่บางคนก็จะฟันเลยนะครับ จับตะไคร้หมุนเลยนะครับ ก็ นะครับก็ประมาณคร่าวๆประมาณนี้ครับก็คลิปนี้จะเพียงแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ